นะครับโดยเสี่ยบุญแล้วก็ช่างนุ่นประสานคู่มวยครับสี่เมษายนครับเจอกันที่หน้าสภ.กันรัตน์จังหวัดศรีสะเกษนะ
มาดูกันครับชิงจังหวะดูการชิงออกแข้งต่อครับยกสาม รุ่งแสงตะวันจากกระสัง เพชรกลางนานี่ก็นะฮะจากบ้านกลางนาครับจากบ้านกลางนา
โน่นครับฝั่งอำเภอคำเขื่อนแก้วนะ
ครับตำบลดงแคนใหญ่
อ่า
ครับเขื่อนแก้วยโส
โอ้โหนี่
เอาละเอาละ
โอ้สมเพียรสมเพียรชัยสุวรรณนะครับ
นี่ ดอกต่อดอกเลยครับออกกันไป
อืมเอาได้เชียร์
ใคร
เลย
ได้เชียร์ครับ
ใครบอกว่าใส่เหมือนกับตาตั๊กแตนนี่ก็
อ๋อ
ลุ้นแล้วครับ คู่นี้ผมผมว่าไม่ห่างนะ
มาถึงตัวนี้ชั่วโมงนี้นะชกภูธรถือว่าได้เสียเลยครับ ถ้าชกเมืองกรุงบอกว่าโอ้ มันหลุดนะครับถ้าชกเมืองกรุงแต่บ้านนอกภูธรนี่ก็ถือว่าโอ้
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
อะไรเกิดขึ้นได้ครับก็บอกชื่อมีไว้ใช้ฉันมีไว้วางของเออกระดูกมีไว้ต้มซุปก็ต้องดูกันว่าจริงหรือไม่จริงครับอ่ะก็ดูกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยครับ
โอ้ อ่า นี่ ดู สู้กันระหว่างภูธรกับนครบาลนะครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้นะทีทีนะ
เอาละ
รุ่งแสงตะวันนะ
มีถีบมาแล้วครับ
โอ้
แข้งซ้ายโอ้ย
ยขึ้นก้านคอเลยแม่
เจอหมัดซ้าย สวนด้วยลำตัวครับเพชรกลางนา
โอ้
ดู
คิดบวกครับต้องคิดบวกนี่มาแล้วแข้งหน้า
ดู ดูแข้ง ดูแข้งของลุงแสงตะวันแม่แต่ว่าเพชรกลางนานี่แกเหมือนมีแผนอยู่ในใจนะเออเหมือนมีแผนในใจครับแม่วันนี้มามานิ่งครับ ยังไม่มีคลื่นครับยังไม่มีคลื่น
โอ้โห ใจตรงกันครับเมื่อสักครู่ครับประสานข้างเลยนะ
วันนี้ขอบคุณที่มาของโกบิวโคราชด้วยครับขอบคุณที่มานำพิชิตมวยสยาม นักสู้มวยสยามอ้าว บันทึกภาพโอ้ยสดๆเลยครับมาโอ้แข้งกับหมัดศอกเติมอีกครับเพชรกลางนาโอ้ดู
โอ้โห ดู
จังหวะการตี
ดูในฮะ ดูในของรุ่งแสงตะวันครับตีได้หรือเปล่านะ
โอ้โห
จับขยมขยมยังตีไม่ได้นะ
ยังไม่มีจังหวะให้สร้างจังหวะกันใหม่ก่อนครับ
โอ้แฟนมวยตลาดหลักทรัพย์นี่เริ่มเริ่มมีเริ่มมีภาษามือแล้วพี่ลุงนี่เริ่มมีภาษามือแล้ว
ดูว่า
นี่
ครับแต่ถ้าเพชรกลางนานี่ สดกว่าครับรุ่นน้องนี่ชวนรุ่นพี่นี่ทะเลาะเลยนะ ดูครับรุ่นพี่นี่ออกจากซ้ายก็ถีบขวาทีนะ นี่ เอาเข้ามาเจอถีบอีกครับ ช่วงยกสามและครึ่งทางเท่านั้นนะ
นาทีแล้วก็แผ่วนิดหนึ่งครับแพ้เพชรอูทอง วันนี้ก็ซ้อมมาเพื่อตั้งใจครับมาเจอกับรุ่งแสงตะวันก็ถือว่า
โอ้ เจอ
ยังนะฮะยังใกล้เคียงครับ
ช่วง
ชิงจังหวะชิงแข้งชิงหมัดอยู่ครับ
ช่วง ช่วงหลังนี่
เจอเบอร์ใหญ่ๆเยอะครับ
เพชรเพชรกลางนานี่เจอมวยที่ชื่อชั้นดีกว่าทางนั้นนะอ่ะจบยกครับ
ก็นะฮะจะขาย กับข้าวอาหารอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ปิ่นเกล้า วันนี้ก็มาดูมาชมครับเอาดูต่อครับยกที่สี่ครับ ยกนี้ ถือว่าเป็นยกสำคัญของมวยไทยห้ายกกันเลยครับ เอาละเอาละแข้งมาหนักๆเอาตามด้วยเข่า รุ่งแสงตะวัน เอาละมานี่ขึ้นโอ้โหยกขา ตั้งเลยครับไม่ให้เพชรกลางนานี่ได้โต้เลย
รุ่งลุงแสงตะวันนี่ก็ประเภทว่าเข่าอาชีพนะครับ ล็อกแน่นๆเสียบหนักๆเลย คือเครื่องหมายการค้าของเขาแหละครับอ้าวทีบ แม่ ซ้ายเจอซ้ายครับโอ้ยทีมงานเขาเอาหลุดแน่ครับ
โดนเฉียวเฉียวครับแข้งซ้ายนี่โอ้โห รุ่งแสงตะวัน เพชรกลางนาก็ขยับ ขยับเดินมาครับ โดนเขี่ยขาล่างก่อนครับเพชรกลางนารุ่งแสงตะวันทีบ เพชรกลางนามีขวาหน้าครับอ๋อเจอซ้ายคืนหมัดซ้ายมาแข้งเข่ามา
โอ้โห เอาละ
ดูจับลูกจับ ดูเหลี่ยมนี้ครับ
โอ้โหดูครับ
ขึ้นแล้วก็กดเลยครับขึ้นคอแล้วก็กดเลยเข่าซ้ายครับรุ่งแสงตะวัน
รุ่นพี่ครับ นานๆออกมีเน้นๆครับรุ่งแสงตะวัน
นี่ครับ รบเน้นๆนี่ก็ ที่ตีแทงหนักๆในเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะครับรุ่งแสงตะวันนะ อ้าวโดนได้เขี่ยล่างไปแต่ละจังหวะของเพชรกลางนานะ ขยับใกล้ๆครับเพชรกลางนานะ โอ้โหถีบถีบไปก่อนเลยครับ รุ่งแสงตะวันนะ
ชกกับรุ่นพี่ประเภทประสบการณ์สูงนี่ต้องบู๊นะต้องบู๊นะครับ
พยายามจะสวนด้วยหมัดมาครับเพชรกลางนา จังหวะที่รุ่งแสงตะวันเตะ จับขาแล้วก็สวนหมัด
ดูครับไม่ครับ มาซ้ายนี่ก็ถือว่าต่อยได้ดีครับมีทีมเนี่ยครับต้อง ต้องเข้าให้ถึงตัวครับนะของเพชรกลางนานะ นี่ครับนอกได้กันโดนทีบ
เอาติดหรือเปล่าครับเอาเจอซ้าย
โอ้โหครับ ครับซ้ายครับ
โอ้ยหัวแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับรุ่งแสงตะวัน
หัวได้แข้งเลยครับจากด้านของรุ่งแสงตะวันนะ
เตะเต็มสันแข้งเลยครับ
นี่ครับชื่อชั้นประสบการณ์เวลาบินของรุ่นพี่นะ โอ้โหครับโดนต่อยอ้าวโดนต่อยคืนบ้างนะฮะ
วันที่ยี่สิบสองรุ่งแสงตะวันเจอกับเพชรอู่ทองครับ
โอ้โหคู่นี้ดาบรีไฟ
ที่ วัดบ้านเสม็ดตำบลสูงเนินกระสังบุรีรัมย์ชมฟรีด้วยครับชมฟรีด้วยวันนั้น
อ่า ก็
โดนซ้ายหลายดอกเหลือเกินครับเออ อ้าวซ้ายครับรุ่งแสงตะวัน
เดินช้าครับ
ยก
ห้าหมื่นครับ
ครับ ยี่สิบห้ามีนาคมก็ไปดูกันที่บ้านท่าลาดครับ ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์ครับทีมมันดื้อชุมพลแล้วก็เซียนบินประกบ มีโรโบคอปสพรทิพย์เจอเนตรพยัคฆ์สอนปีกไม้ตวงทรัพย์เล็กต่ออิทธิพรพบจอมโหดออู้โดน นะครับมีแสนศักดิ์ทอเทพชุนกวนกับตวงทรัพย์สสละชีพ ชูทรัพย์เล็กต่ออิทธิพลเจอมังกรขาวชอฉัตรชัยแล้วก็กอไผ่เสนาบุญเจอกับบรรจงศักดิ์รักเกียรติดินแดงย้อนยุคครับวันที่ห้ามีนาคมครับ กรรมการเพชรเกษมตัดสินนะครับ เสียนดื้อชุมพลแล้วก็เสียนบินแท็กซี่ประกบ เพชรกลางนาก็พยายามจะเดินครับ แต่ก็เดินช้าอยู่ครับยังไม่
โอ้
กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ครับพยายามจะหาจังหวะที่จะใช้หมัดซ้ายครับ
ครับ
หมัดซ้าย หมัดพระเจ้าครับ
ครับ มาวันนี้นอกจากจะ ร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็พากรรมการ ปฏิญาณตนนะครับยังสนับสนุนพี่ดำช่องจอมอีก ห้าพัน ครับขอบคุณช่างนุ่น
อ่า
ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ สุดยอด นี่เขาบอกว่าเป็นเสี่ยวกับเซียนชาติกระสังนะครับ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเสี่ยวเป็นเพื่อนกันนะครับ
ครับ เพื่อนแท้ครับ อ่าแตะนวมแล้วครับตอนนี้ ก็เห็นแล้วครับว่านะครับอาวุธเป็นอย่างไรครับตามภาพตามสายตาที่เห็นครับ หมดยกครับหมดยกสุดท้ายครับ
โอเค ตบมือให้คู่เอกหน่อยครับตบมือให้หน่อยนะครับ ขอบคุณท่านกำนันนิรันดร์นะครับ มาช่วยด้วยใจนะครับ รู้ว่าสู้ยากแต่ก็สู้นะครับมีเดิมพันให้ห้าหมื่นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพร้อมแก้มือตอนไหนก็บอกนะเพชรกลางนา